ที่วัดข้างในเสาเลยค่ะ
สหกรณ์คือความฝันฝันที่ว่า ให้มันเป็นรูปร่างเวลาเราจัดงานอะไรก็จะเป็นศูนย์รวมเวลาแขกมาเยี่ยมอะไรก็จะไปอยู่ที่นั่นเลย นะคะแล้วไอ้สนามเด็กเล่นเนี่ยคือเด็กของเราเยอะมากสนามก็ไม่มี มันเตะบอลกันต้นพริกต้นตะไคร้กันหักหมดตรงนั้นเป็นสนามเด็กเล่นเราวางล็อกเพราะที่มันน้อยไงเราพยายามจะเก็บป่าเราไว้มากที่สุดเลยเพราะว่าแต่ว่าถ้าหากเราจะให้กว้างขึ้นเราต้องตัดป่าเราก็ไม่อยากตัดเราก็วางบล็อกไว้เรียบร้อยพยายามขยายจริงๆแล้ว เฟสสามอ่ะจะมีบ้านอีกประมาณเก้าหลัง เราขยับมาอยู่ตรงนี้ซะบ้านตรงนู้นเหลือสี่หลังป่าจะเหลือเยอะขึ้น
อันนี้สะพานไปนู่นยังไม่ได้วัด
เนี่ยสนามตรงเนี้ยมีอยู่หน่อยเนี่ยอยู่นั่นอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ปักคือแบบอยากจะได้สถานที่ให้มันใหญ่นี่หน่อย
ก่อนนี้นะ
ไม่ต้องซื้อ
พวกปูทะเลนะป้าไม่โม้หรอก เอาหัวปลาที่เราตัดทิ้งเนี่ยผูกเชือกไปก็ได้กินแล้ว
ว่างๆชอบเล่นอะไรกัน
ก็บางครั้งก็ ออกไปเล่นข้างนอกบ้างแล้วบางครั้งนอนอยู่ในบ้าน
เขาชอบเล่นบอล ชอบเล่นบอล บางทีก็เล่นแบบบางทีก็เล่นอย่างอื่นอะบอลอะ
เล่นทุกอย่าง
ที่มาร่วมเวิร์กช็อปครั้งนี้เพราะว่าอยากจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ครับเกี่ยวกับการทำงานชุมชน
การทำเวิร์กช็อปครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกที่แบบเหมือนเราจะได้ลงไปสัมผัสจริงๆกับการแบบเป็นสถาปนิกชุมชนอะไรเงี้ยค่ะ
ศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมเนี่ยครับมันมีหลายสาขาโดยที่เราไม่เคยรู้ว่าด้านการพัฒนาชุมชนเนี่ยมันเป็นยังไงครับก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงแล้วก็มีการวางแผนงานยังไงบ้างครับ
ทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ตรงไหนของชุมชน
หลังนี้ก็เป็นตัว L
บ้านลุงหนุ่มเราอยู่ตรงนี้ จากสิ่งที่ตัวเองชอบทำเนี่ย เราอยากจะเห็นพื้นที่นี้เป็นยังไงเราอยากจะเอาสิ่งที่ตัวเองชอบทำไปไว้ตรงไหนบ้าง
เอาบ้านบอลเลยไหม
อันนี้กำลังเข้า
แล้วครับ
เข้าอุโมงค์ไอ้หลามอ่ะลืมไปไอ้หลาม
คือนอกจากไดโนเสาร์แล้วจระเข้จะเอาฉลามด้วยนะ
แล้วหนูก็วิ่งผ่านต้นไม้เข้ามาใช่ป่ะหนูก็วิ่งออกมานี่เลยเหรอ
วิ่งออกแล้ว
อ๋อ
อันนี้คือที่ออกกำลังกาย ร่วมกันครับ สามารถให้ทุกคนได้ใช้ร่วมกัน
ทางเล่นบอลเล่นอะไรกัน เฮ้ยตรงนั้นใส่อะไรอ่ะ
ได้ไหม
ตัวนี้คือสนามเด็กเล่น ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นเล่นอะไรกันครับ ส่วนนี้เป็นสนามบอล
ในสหกรณ์นี้นะครับ ก็จะมีศูนย์เรียนรู้นะครับ มีศูนย์เรียนรู้ มีเป็นที่ประชุมนะครับ มีห้องน้ำที่เก็บเอกสารนะครับ แล้วก็ตู้ยาประจำบ้านนะครับ ที่อยู่ในสหกรณ์นี้
สหกรณ์ไม่ได้ว่า
แต่ถ้าเกิดให้คิดตอนนี้หนูอยากใช้ยังไง
ก็ตรงนี้ก็เป็นห้องสมุด แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ประชุม
ที่ออกความคิดเห็นในวันในในวันนี้นะคะ ก็อยากได้ทุกอย่างเลยค่ะ แต่คงจะเป็นไปไม่ได้ ก็ได้เป็นบางอย่าง แต่ขอให้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโครงการนี้ค่ะ
แต่ละเวลาเนี่ยสามารถเกิดกิจกรรมอะไรได้บ้าง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเสนอ
จะเห็นได้ว่าส่วนมากค่ะสนามฟุตบอลจะอยู่แบบเกือบหน้าสุดอย่างเงี้ย
เราอาจจะฉายอะไรบางอย่างเพื่อจะ capture สิ่งที่เรามองว่าเฮ้ยที่นี่เจ๋งว่ะ
ก่อนที่เราจะรู้ไอ้นี้ มันต้องรู้ไอ้ที่มาของชุมชนนี้ จนมาถึงณปัจจุบันก่อนว่ามัน มีที่มายังไงเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ต่ออ้อแล้วแล้วปัญหาณปัจจุบันนี้อะไรมันจะต้องคลี่คลี่ปัญหา กับความท้าทายของชุมชน
แล้วก็ทำเป็นเรื่อง
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเร็ว
เราใช้เชอร่าแล้วไม่ใช่เหรอ เอาเชอร่าไป
อันนี้เนี่ยเนี่ย กระจกไม่ใช่เหรอ
กระจก
นี่มีกระจก
กระจกอยู่ข้างในนะไง
เล่นเล่นลายกระเบื้องไงอย่างสมมติตรงกลางเนี่ยเราก็เอาสีอื่น
เออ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  ใจกลางเอาที่ใส่ลงไปอะไรเงี้ย
ที่เหลือทำอะไรครับ
จอดรถยังจอดรถ
ไหนลองจอดจอดกี่คัน
เนี่ย
เอ้าจะเอาไปทำไมอ่ะ
ทีมสหกรณ์นะความฝันของเรานะที่อาจจะเป็นจริง ก็ขึ้นไดมาปุ๊บก็จะเป็นสหกรณ์ด้านนี้ด้านหนึ่งด้านหนึ่งห้องนะครับ
หลังคาคือนี่คือลมจะมาทางนี้เยอะ ลมอ่ะ คือว่าลมนี้ไม่ให้ลมถ้าไปถ้าไปอย่างนี้จะโต้ลม
หม้อข้าวหม้อแกงหม้อหายอยู่ในนี้อ้าวยาวๆเอาหม้อนี่ไปนี่ถามทำตรงไหนทำตรงนี้แหละ เนี่ยทำข้างหน้านี่แหละแล้วก็กินกันตรงเนี้ย
ตรงนี้จะเป็นที่ตีแบด ตรงนี้เป็นโรงจอดรถ อันนี้บ่อเลี้ยงปลา นี่เป็นกำแพงครับ เพราะบอลเตะมาปุ๊บจะได้ไม่ข้ามมาโดน ผักสวนครัวและบ่อเลี้ยงปลา
ถ้าหมูเป็นหลังคาสมมตินะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นึกออกปะแบบเป็นก้อนโผล่ขึ้นมาข้างหลังอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมันไม่ work อ่ะ
เออมันมันดูแบบ
อ๋อ
เฮ้ยตรงนี้เป็นบานเฟียไม่ใช่เหรอ
มันมีพับพับอ่ะ
เรามาสรุปโดยรวมของพื้นที่สหกรณ์ก็คือสามารถแบ่งได้เป็นอันแรกก็คือฟังก์ชันครับ
รู้สึกว่าเออเราเริ่มด้วยตัวเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามัน มันเท่าแทบจะเท่ากับเอาทางนั้นมาสนุกความสนุกความตื่นเต้นหรือ space ที่มัน inventive มันแทบจะแบบ ไม่มีเลย
ทำไมสอง scheme นี้หนึ่งดูมีห้องเยอะกว่ามากกันหนึ่งมีห้องน้อยกว่านี่มันฟังก์ชันมันได้เท่ากันเลยป่ะ
คือตอนนี้พี่ว่าพื้นที่มันมีบางส่วนที่มัน waste นะ แล้วปรากฏไอ้พื้นที่ที่มันจำเป็นมันเล็กอะ
ถ้าเกิดเองย้อนกลับไปทำงานแบบแยกกันคิดแล้วเอามารวมหา solution ที่ดีที่สุดมันไม่ได้ไปถึง detail ป่ะมันไปถึงมันก็ยังค้างอยู่ตรงไอเดียภาพรวมอยู่ดีเลย
แบบนี้เราทำโมเดล ศึกษาประมาณห้าตัวกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับพอมาดูด้านหลังอาคารนะครับก็บริเวณนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่ซักล้างส่วนของ แผงกันแดดหน้าอาคารครับโดยที่แผงกันแดดนี้จะเซตออกมาจากตัวอาคารหนึ่งเมตร ความ ประโยชน์ของมันก็คือสามารถป้องกันแดดแล้วก็ฝนได้
อันนี้ก็จะเป็น เอ่อพวกข้อมูลอ้างอิงที่หามาค่ะในสนามเด็กเล่นเนี่ยก็จะมีการเล่นระดับพื้นนะคะเพื่อให้เด็กๆได้ศึกษาเรื่องความน้ำขึ้นน้ำลงเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับเอ่อป่าชายเลนก็จะมีเรื่องน้ำขึ้นน้ำลง
เป็นด้านหน้าเนี่ยคือเราก็จะเทคอนกรีตแค่ด้านหน้าครับผมก็คือเป็นการประหยัดด้วยหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านหลังเนี่ยเราก็พยายามจะเทคอนกรีตให้น้อยที่สุดก็คือให้เป็นพื้นที่ที่เป็นดินแล้วก็พยายามเก็บป่าที่มีอยู่ทางด้านหลังเนี่ยไว้ให้ได้มากที่สุด
วิ่งไปก็วิ่งในสนามเนี่ยเวลาวิ่งมาคนมาเตะเล่น
เราแบ่งกันเราเราแบ่งกันเล่นได้ไหม
แบ่งก็ได้
แบ่งกันได้เนาะใช่ไหม
พี่ก็สนใจพวกเรามากนะแม่นั่งดูเนี่ย เขาเก็บทุกช็อตเลยเรื่องที่ไม่น่าจะเออประทับใจก็อ่างล้างชามเนี่ย พี่เขาก็ถ่ายมาให้เราดูเออแม่ก็ดูเออถ่ายแล้วก็ดีนะแสดงว่าเขาสนใจว่าเออ แม่ว่าเนาะเหนื่อยเนาะอะไรเงี้ยเขาก็ยังเห็นดูนะแม่นั่งดูหลายรูปแต่รู้สึกว่ามีรูปทิวเยอะ
เรียกแม่บ้านมาดูด้วยเนี่ย
โอ้แม่บ้านเขาปลื้มจะตายแล้วไม่ต้องไปดูก็หรอก
ดูจากตัวชุมชนเลยเราเห็นว่า เขามีความพร้อมมากที่จะพัฒนาตัวเองสิ่งที่เราได้ก็คือว่า เราเห็นความพยายามในการรวมตัวกันเพื่อสร้างพื้นที่ของเขาอะค่ะ มันไม่ได้เป็นโจทย์จากอาจารย์อีกต่อไปแล้วแต่มันเป็นโจทย์จาก user จริงอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเรียนมาเนี่ยมันก็ มันคือมันแค่อยู่ในหลักสูตรครับแต่ว่าพอมาใช้จริงๆแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ครับแล้วก็ได้เรียนรู้ที่จะแบบปรับเปลี่ยนกระบวนการอะไรเงี้ยในสถานการณ์เฉพาะหน้าเพราะทำงานกับชุมชนจริงมันคาดเดาอะไรไม่ค่อยได้แน่นอนเท่าไหร่
เหมือนแบบว่าได้ลงมือทำงานจริงก็แบบว่า ชาวบ้านเขาแบบเขาความรู้เยอะมากค่ะเหมือนแบบว่าเราไปแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่า เราไปดูแล้วเอากลับมาออกแบบให้เขาแต่เหมือนว่าเราได้คุยกับเขาเขาก็แบบมีความรู้มีอะไรแปลกๆที่แบบในห้องเรียนไม่เคยรู้อะค่ะก็ได้รู้ได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ
ได้ไม่ได้เราไม่เคยสนใจณวันนี้เราเห็นแบบแล้ว เองไม่ทำให้ข้าเข้าไม่กลัวก็มีเมื่อไหร่ก็ไปทำแต่แบบอะฉันก๊อปปี้ไว้สมองแล้วต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฉันจำได้ อย่าเครียดว่าเฮ้ยกูจะทำให้เขาได้ไหมงบประมาณเท่านี้กูจะได้ไหมไม่ต้องเครียดไม่ได้ไม่เป็นไร ได้เท่าที่ได้ ไม่ต้องทำให้เสร็จไม่เสร็จไม่เป็นไร วันใดวันหนึ่งเราต้องมาเจอกันได้แค่ไหนแค่นั้นได้เสาเข็มได้เสาก็คือเสาหลังคาไม่มีช่างมันวันใดวันหนึ่งมันต้องเสร็จ